ไก่ไก่ไก่วันนี้ทอดไก่จ้าทอดไก่แล้วทอดไก่แล้วทอดไก่แล้วล้างเกลือ ล้างด้วยน้ำเกลือจ้าล้างด้วยน้ำเกลือ ถูเข้าไป ล้างจนกว่าจะพอใจ ร้านเลย ทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปทอดกันไปดูซิว่ายายแก้วทอดไก่เป็นยังไงจะอร่อยไหม
Oh no!
เห็นแต่คนอื่นเขาทำกันเนาะยายไม่เคยทำเลยนะส่วนมากก็ไม่เคยทำแบบใส่แป้งไง วันนี้จะลองทำแบบใส่แป้งดู ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนี่อย่างนี้ก็ถอนออกนะ ล้างเกลือนี่ล้างน้ำล้างเกลือนะ ล้างให้มันสะอาด ต่อ ต่อปุ๊บ
ผมไม่ไป เพราะยายคือคนดีที่สุดในชีวิตผม ผมไม่อยากเสียยายไป อรุณสวัสดิ์ ยาย ผู้บ่าวมักสำราญ
บายดีผู้บ่าวมักสำราญให้ก่อนเร็วๆพิมพ์แป๊บเดียว ถ่ายคลิปเลยล้างล้างน้ำเปล่าด้วยเนาะ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเลยเดี๋ยวเราก็จะไปซับน้ำ ปรุงเครื่องหมักเครื่องด้วย หลานมาอยู่ด้วยก็เริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยไก่ทุ่งไก่ทอด คราวนี้เราก็จะมาบ้างกันเนาะ หาทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรที่มันทำได้ก็ทำไปเนี่ย เนี่ยมาบ้างมีดโอ้โห มีดบ้านนี้ ตำกระเทียมไม่รู้สูตรนี้ไม่รู้สูตรไหนอะเด้อ อยากทำอะไรก็ทำ มันน่าจะอร่อยทำตามความรู้สึกของตัวเอง ไม่มีใครบอกและไม่ทำตามใคร กระเทียมใส่แล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ใส่กระเทียม มันจะอร่อยป่ะ อืม มันก็ตามด้วยพริกไทยนะใส่พริกไทยด้วย เอาที่เราชอบเลย แล้วก็ ผงปรุงรสจ้า แค่นี้ก็น่าจะอร่อยแล้วแหละ ไม่อร่อยไม่รู้จะพูดยังไงนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ขาวหรือน้ำปลาก็ได้เนาะ มันก็น่าจะอร่อยนะไม่รู้สิ เค็มหรือเปล่าอืม อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินแหละสุดท้าย ทำให้สุดท้ายเห็นสุดท้ายมานอนด้วยทุกวันเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ติดอะไร สองมือไปเลย เขาบอกว่ายิ่งขยำเยอะยิ่งจะอร่อยใช่ไหม ทอดแบบถ้าทอดแบบนี้ก็จะเป็นเปียกๆเนาะ ถ้าเราไปคลุกแป้งมันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ทอดมันก็มีหลายวิธีไม่มี สูตรของใครหรอก ใครอยากทำอะไรก็ทำไป น่าจะโอเคทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปทอดกัน ไปดูซิว่ามันหน้าตามัน <laughs> ยายแก้วจะทำออกมาเป็นไหมทอดไก่เป็นไหม ไป เราจะใช้แป้งมาคลุกกันครั้งนี้ปกติยายไม่ได้คลุกอย่างนี้นะ มันน่าจะ ลองเนาะ ลองว่ามันจะเป็นครั้งแรกเลยลองว่ามันจะเป็นยังไงมันน่าจะสวยอ่ะ แต่มันก็เนี่ยไก่หมักไว้แล้ว หมักไว้แล้วแล้วก็เนี่ยจะคลุกแป้ง เดี๋ยวมาดูสภาพหน้าตาครั้งแรกของการคลุกเลยเนี่ย ปกติจะทอดแบบนี้ไปเลยไม่มีการคลุก พริกไทยกระเทียม กระทะผีสิงเหมือนเดิมผีมันตั้งอยู่ โอ้ย โอ้ย แก๊สมันใกล้จะหมดมันก็จะประมาณนี้ มันจะประมาณนี้เลยแก๊สใกล้จะหมดแล้ว ดูคราบอันนี้มันก็เช็ดไม่ออก น้ำมันใส่จ้า ทอด น้ำมันเยอะหน่อย ไม่เยอะนะเปลือง ขี้เหนียวซะด้วย ขี้เหนียวซะด้วยงั้นรอน้ำมันร้อนเนาะ มาลองกันลองกันลองกันน่าจะร้อนแล้วล่ะ กลางยังไง เอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง เฮ้ยไม่ต้องหนาเนาะ ไม่น่าจะหนา อืม โอเค ก็ต้องทำเหมือนมนุษย์มนาก็จะ ปกติทอดไม่เคยแบบชุบแป้งไงอุ้ย สอง อีกใหญ่เลยด้วย อีกอันนึง มีเด็กมาอยู่ด้วยก็ต้องทำอะไรไปทั่ว อืม มาดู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 ในไก่ที่เราหมักมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ตัวกล้องมันนี่ใส่อย่างนี้ ไปวางใกล้ก็ร้อนนะ อย่าไปเหยียบ ไฟแรงไปป่ะ ไฟเหมือนจะแรง อืมหน้าตาดีนะ ชุบแป้งทอดแต่ทำไมมัน เหลืองน่ากินมากมากเลย อืม น่ากินน่ากินเหมือนร้านเลย โอ้ยน่ากินเลย อยากทำกับข้าวเก่งๆกันหน่อยกันนะ เดี๋ยวจะมี ผู้บงผู้เบามาฝากชีวิตไว้ด้วยนะ อันนี้มันชอบกระโดดกระดกไว้ทำไง ถ้าน้ำมันท่วม ถ้าไม่ท่วมมันก็ต้องกด เปิดไฟแรงๆแต่จะเอาไฟออกฉันก็ว่างั้นนะ จะได้ไม่อมน้ำมันใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ได้ยินเขาพูดมาก็เลยทำมันก็ไม่เสียหายอะไรนะ ใส่ไปทำไมมันน้ำมันมันน้อย ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน หน้าตาอย่าไปสนใจ หน้าตาอย่าไปสนใจเลย สนใจอย่างเดียวคือ มาดูกัน ดูขั้นตอนต่อไปของยายแก้ว ไปคลุกเหมือนเดิมจ้าไปคลุกเหมือนเดิม
อะ อะ
เปิดไฟหน่อย อืม ใส่เข้าไป อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้าย ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วกิโลหนึ่งได้แปดชิ้น อืม อย่างนั้นแหละ
ยายอยู่ประเทศไหนทำไมมันมืดจังเลยแล้ว
ทำกับข้าวบอกยายทอดไก่อยู่
ตอบไม่ตรงคำถามจัง
อันนี้ก็เอาลงชุดสุดท้ายแล้วนะคะนี่ ไก่ชุบแป้งทอดไก่คลุกฝุ่นของยายจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน ตอบเลย ตอบยัง
ตอบแล้วครับ
อุ้ยแม่ง โอ้ยอุทานนะคะอุทานอย่าตกใจคำอุทานคำอุทาน ทอดไก่เป็นยังไงสวยไหมเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเอาอันนี้กระเทียมอันนี้ที่เหลือไปทิ้งนะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาโรยใส่ตอนท้ายเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำไมทอดไก่ทำไมตรงนี้มันไม่ค่อยอืมมันไม่โดนนะนี่นะ เวลาก็ทอดขายเขาแบบน้ำมันเขาเยอะนะ เราใส่เยอะเดี๋ยวเราก็ทิ้งไงเขาเสียดายไงไม่ใส่เยอะ น้ำมัน นี่เป็นไง น่ากินไหมน่ากินอยู่เด้อเหมือนร้านอยู่เด้อ ทำขายจะมีใครซื้อไหมเนาะ คงรักชีวิตเลยนะ จบจบจบดูกระเทียมไหม้หมดแล้วพอแล้วพอแล้ว สุดท้ายหวานหมู หวานเจี๊ยบ จะสุกแล้วแหละ เสร็จแล้วครับปิดไฟได้ครับ อืม เสร็จแล้วจ้าหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ สีมัน แสงนะแสงมันไม่ค่อย นี่ไก่ทอดอย่าบายยายแก้ว ชุบแป้งนิดหน่อยก็น่ากินอยู่เด้อ อืมเดี๋ยวลองชิมเนาะไม่ถึงเวลากินตอนนี้ เพราะยายทำ ไอ เอฟ อยู่ดูมะม่วงลูกนี้ บ้านข้างๆก็ให้มาดู ดูสิโอ้ย ลูกเบลอเบล่าเลยไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวไปชิมกันเนาะทุกคนอย่าลืมกินข้าวด้วยนะ อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะ ยายวันนี้ก็น่าจะไก่อย่างเดียวแหละประหยัดเนาะทำเยอะเปลือง ซับน้ำมันเดี๋ยวเอาออกแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะ